น้องปลาแล้วก็มาเผือกกินเหรอ
อันนี้กำลังขั่วหอยอยู่แม่นบ่คะขั่วหอย
หัวหอย
ขั่วหอยหยังคะ
หัวหอยเสียบค่ะ นี่ไงคะ
ใส่เบิ่งดู โอ้ย
ไปดองน้ำปลา
น้อย เป็นตัวลูกหาหอยแล้วลูก หอย
ต้องไปเข่าซ่องน้องแล้วล่ะไปกดไล่
เออ เข้าไปกดไลค์ติดตามขั่วหอย หอยตลับค่ะ
หัวหอยริมเลนะจ๊ะ
เออ วันนี้เป็นชาวเล โคเลโคเลโคเลหาหอยค่ะ <laughs>
เบิ่งลูกเจ้าแน่เด้อ
โอเค นี่ค่ะ แคมป์ของเคนโตะวันนี้นะคะ ปูเสื่อ ปูเสื่อเขียวๆ ต้นมะพร้าวเขียวๆ ค่ะ ทะเลชายหาดที่ไหนนะ ปะการังเนาะ โอเค ให้คุณยายแกะให้ค่ะ คุณยายแกะให้หน่อยครับ ยืนได้ไหมล่ะ เคนโตะยืนค่ะ ยืน ขอบคุณครับก่อน
ใส่ไว้ใส่ถุงไว้ก่อน
อ้าว เคนโตะมีสนามเด็กเล่นด้วยไหม มีที่ออกกำลังกายด้วยเนี่ย อันตรายห้ามออกนอกเส้นทาง ไปเลยนู่น คนหาหอยทางนู้น ไหนดูสิ ใช่ ขอบคุณค่ะ ของเคนโตะเก็บได้หนึ่ง
เรากินหน่วยใหญ่เรากินหน่วยเด้อบัดนี้เด้อ
บอกกับบอสนะเออ
โอ้
โอ้ยเจอแล้ว
เรากลัวนะเออ
มีหอย เออมีเด็กน้อยบางคนหนังเรือ ดีแล้วล่ะลูกเออ สิไปขับเรือแล้วบัดนี้